สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผม วันนี้ช่างบิ๊กอยู่ที่อำเภอฝางนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็เป็นสุดเขตแดนติดกับพม่าพอดีนะครับผมที่อำเภอฝาง ครับขึ้นเหนือมาสุด คันต่อไปก็อยู่เชียงรายนะครับ ลงไปอีกนะครับผม ก็เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นวิ่งขึ้นดอยอ่างขางนะครับผม จุดท่องเที่ยวนะครับผม พิชิตยอดดอยนะครับผมพิชิตอากาศหนาวนะครับ ตอนนี้ก็อากาศ หนาวนะครับผม ก็เป็นรุ่น L50 นะครับผม อันนี้ลูกค้าจองคิวมาไว้ที่ 2 เดือนแล้วนะครับผม 2 เดือน เพราะว่าเราจะหาคิวเพิ่มเติมนะครับ วิ่งมาให้นะครับ ใครไม่รีบเราก็พอมาทำได้นะครับผม นี้จะไปลองที่ไร่มันนะครับผม มาไกลต้องลองนะครับผม อย่างน้อยก็ต้องได้ลองนิดนึง ก็ เทสระบบเฉยๆนะครับผม เช็ครั่วซึมแล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับผม เวลารอบสูงๆไปน้ำมันเครื่องฉีดแรงเราก็จะเห็นจุดรั่วจุดซึมนะครับ ตามแหวนต่างๆนะครับผม เราก็จะได้แก้ไขให้ลูกค้านะครับ เรื่องแรงก็รับประกันครับแรงแน่นอนล้อฟรีๆนะครับผม ก็ไม่มีหางนะครับผม บางคนว่าเอ้ยไม่มีหางยังไงก็แรง ก็เลื่อนไปดูคลิปผมเคยลงไว้นะครับ ว่าเราทำรถรุ่นนี้เราก็ มีสเปคมันอยู่แล้วนะครับผมเรารู้ว่านิสัย L50 มันเป็นยังไง นะที่เลือกสเปคนี้ก็เพราะว่าลูกค้าทำงานทั้งวันนะครับ ลูกค้าเคยมีรุ่น L47 นะครับผม เครื่องมันก็ค่อนข้างร้อนนะครับผมลูกค้าบอกทำงานทั้งวันงานลุยนะครับผม ดังนั้นผมก็เลยแนะนำเป็นชุดสเต็ปโข่งซิ่งนะครับผม อาจจะไม่ร้อนเลยก็ได้ครับผมความร้อนเท่าเดิมนะครับผม จุดเด่นของสเต็ปนี้ แต่จุดเสียก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเสียงฟู่อาจจะไม่ดังนะครับผม ก็ได้เสียงวิดหวาดฟู่พอประมาณนะครับ นี่ฮะ ผมพาผู้ชม รับ ชมเสียงอยู่รอบข้างๆนะครับผมจะได้ยินเสียงที่สมจริงนะครับผมใกล้เคียงของจริงที่สุดนะครับ จะได้ตัดสินใจ ครับลูกค้าก็ทำเป็นไร่มันครับผม เพราะว่าเคยใช้ L47 แล้วเจอปัญหาเครื่องร้อนนะครับ ก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ไปนะครับผม ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับผมเสียงฟู่ลั่นๆก็ต้องแลกด้วยเครื่องร้อนนะครับผม บรรยากาศ ให้ผู้ชมได้ชมบรรยากาศรอบๆครับผมโน่นฝั่งโน้นก็เป็นดอยอ่างขางนะครับผม เราก็ถือโอกาสนะครับผมเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม เปิดหูเปิดตานะครับผม สุดเขตติดกับพม่านะครับผม มีแต่หางถอนมันนะครับผม นะครับผมเสียงก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองฟังเสียงมุมนี้หน่อยนะครับผม โทษ ฟังเสียงอีก มุมนะครับผม นะครับผม เสียงปู้ก็อาจจะเสียไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แบบปู้ๆดังๆก็เป็นอีกชุดนะครับผมเสียงวิดหวานก็ไม่ได้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับผมนี่การติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผม ใครที่สะดวกก็ซื้อมาติดตั้งเองได้นะครับผม วันนี้ก็ส่งงานครับขอบคุณครับผม